รังสีมันโรมเอ้ยไอกรรมการโทษนะครับส้นตีนแบบนี้ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีความยุติธรรมถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อทําลายความน่าเชื่อถือของฝ่ายตรงข้ามท,ทางการเมืองเท่านั้นคุณมีอะไรลึกๆกับธรรมนัตรคมเผ่าหรือเปล่าถึงหาเรื่องเขาตลอดเวลาคุณรับงานใครมาหรือเปล่าคุณรังสีมันโรมมีประเด็นสําคัญที่ถูกวิจารณ์คณะกรรมการบ้าชุดนี้จะทําเกินหน้าที่กําหนดเอาไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญเพราะเป็นการนําผู้ต้องหา ที่อยู่ในกระบวนการสอบสวนมาซักสามคนจับสมควรทำแบบนี้หรือเปล่าตลกมากรังสิมันโรมผมว่าคุณแก้งโง่มากกว่าแต่ความแก้งโง่ขอคุณเนี่ยทำความบัดซบให้กับระบบคุณเอาชนตีนขยี้ระบบกระบวนการยุติธรรมโดยไม่ใส่ใจเพียงเพราะคุณต้องการช่วยคนบางคนเคยมีครั้งไหนในประวติศาสตร์ที่ให้ผู้ต้องหามาอ้างพยานหลักฐานโชว์ในการมาิการ ออกไปให้สัมภาษณ์เพื่อฟอกขาวให้กับผู้ต้องหาอีกคนอย่างต่างหากฝ่ายตำรวจชุดจัดกลุ่มจับกลุ่มไม่สามารถนำพยานหลักฐานในสำนวนสอบสวนมาพูดในคนนอกฟังได้เพราะผิดกฎหมายแต่ไม่อาทนดูฝ่ายผู้ต้องหานำเสนอข้อมูลเป็นเท็จมากล่าวอ้างปักปังตำรวจที่ทำคดีนี้ท่านผู้ชมครับและไม่ใช่แค่จับมือกับสุรเชษฐ์หักพานออกมาฟอกตัวล้างแค่ในเรื่องวงการตำรวจเท่านั้น รังสีมันโรมยังใช้เวทีกรรมการความมั่นคงของรัฐที่ตัวเองนั่งเป็นประธานเพื่อรับงานในการจัดการกับฝ่ายตรงข้ามเรื่องนี้ผมพูดไปแล้วพูดย้ำอีกคือกรณีเบนสมิธด้วยการตั้งข้อหากล่าวว่าเป็นนักนก,การเมืองฝ่ายตรงข้ามพรรคประชาชนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเบนสมิธบุคคลที่กล่าวหาว่าเขามีธุรกิจส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทา ทั้งที่จนบัดนี้ผมท้าทายมากี่ครั้งแล้วรังสิมันโรมเอ้ยเอาหลักฐานมาหงายดูสิก็ไม่มีปัญญาเอามาหลายหงายหลายดูแต่คุณก็เชื่อมโยงไปแล้วคุณก็เชื่อมโยงไปถึงร้อยเอกธรรมนัสพรมเผ่าตาลอดเวลากดดันอนุทินชาญวิรุฬุนให้ปลดธรรมนัสพลพรมเผ่าบนพื้นฐานที่ไม่มีข้อเท็จจริงเลยแม้จริงจะไม่มีหลักฐาน ผมไม่ได้พูดปกป้องรมนัดพรมเผ่าแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายความไม่ฟังคนคนหนึ่งที่คุณกล่าวหาเขาจะเป็นอย่างไรก็ตามในอดีตแต่สิ่งที่คุณกล่าวหาในวันนี้คุณมีหลักฐานไหมว่าเขามีหมายจับเขาโดนแจ้งหาฟอกเงินเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาเรื่องเว็บพนันสแกมเมอร์รังสิมันไม่มีคุณพูดรายวันท้าให้ครูกรณีมาชี้แจงในสภา คุณต้องการที่จะมาฉีกหน้าเขาในสภา,าเพื่อสร้างแสงให้คุณเองผมคิดว่าผมไม่ตำหนิเขาหรอกที่เขาไม่ไปเป็นผมผมไม่ไปไอ้กรรมิการโทษนะครับส้นตีนแบบนี้ไปทําไมไอ้กรรมิการนี้นี่ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีความยุติธรรมไม่มีความสง,งาา่าผ่าเผยเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ได้สร้างประโยชน์ต่อการตรวจสอบอย่างเป็นระบบ ยิ่งทําให้เกิดภาพวา่ากรบใการถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อทําลายความน่าเชื่อถือของฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองเท่านั้นคุณมีอะไรลึกๆกับธรรมนัตพรหมเผ่าหรือเปล่าถึงหาเรื่องเขาตลอดเวลาคุณรับงานใครมาหรือเปล่าคุณรังสีมันรมก็ไหนบอกคุณยุ่งแล้วว่าให้อนุทินปลดธรรมนัตพรหมเผ่า,พา ก็ผมยังไม่เห็นอนุทินปลดสักทีทําไมคุณไม่ปลดอนุทินล่ะพวกคุณทั้งคุณรัฐใ่ใ,ใ,ใ่ไอซ์รัชดาแล้วก็วิโรจน์ก็เลยพากันถลม่มอนุทินว่าไปดูหน้าแก๊งสแกมเมอร์ใหญ่ถล่มจนน้อนุทินพูดเรียบเรียบว่าเขาอาจจะต้องยุบสภาเมื่อเปิดสภาทําให้คุณตกกระจาย ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคคุณต้องออกมาชี้แจงว่าไม่มีอนุทินยังดูดีไม่ได้ทําอะไรผิดพลาดแล้วไอที่พวกคุณสามตัวเนี่ยด่าเขาเช้าด่าเขาเย็นที่เขามายอมปลดธรรมนัตเนี่ยทำไมถึงเปลี่ยนเสียงล่ะเฮ้ยทําไมไอ้รัชธนกรังสิมันโรมวิโรษไม่ด่านุทินต่อละตอนนี้ คุณกลัวใช่ไหมเขายุบสภาคุณแล้วการแก้ล้มนุนที่คุณตั้งเป้าไว้ที่เจ้านายคุณเจ้าของพรรคคุณตั้งไว้ก็จะล่มสลายใช่เปล่าทุเรศชิบหายเลยที่ผมใจใคุณดูผมเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่รู้แต่ใครก็ตามถ้าเขาผ่านการตรวจสอบจากจากจากหน่วยตรวจสอบในการขึ้นเป็นรัฐมนตรีแล้วถ้าเขาผ่านแล้วผมถือว่าผ่านขั้นหนึ่งแล้ว ทำไมผมจะไม่รู้ล่ะรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้มีใครบ้างชาดาไทยเศรษฐเจ้าพ่อยิ่งใหญ่มากที่อุทัยธานีประวัติเป็นยังไงทุกคนก็รู้แต่ผมไม่พูดถึงทําไมผมไม่ได้พูดถึงผมไม่ได้กลัวเขาเพราะมันไม่มีหลักฐานถึงเขาหลายคนที่เป็นรัฐมนตรีแม้กระทั่งคุณพิพัฒน ซึ่งปัจจุบันเป็นร,รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสมัยที่เป็นร,รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนั้นมีข่าวเช้าโชว์ในเรื่องของการอมเงินค่าหัวคิวของฝ่ายแรงงานผมก็ไม่พูดถึงเพราะทำไมผมไม่มีหลักฐานแต่ข่าวกระชอนมากเลยเยอะแยะไปหมดนะฮะหลายหลายคนที่ผมไม่พูดถึงถ้าใครพูดถึงต้องมีหลักฐานอย่างเช่นนายแพทย์สรณะ ประธากนกสทชซึ่งบอกเป็นประธานเถื่อนและผมเอาความเป็นประธานเถื่อนที่มีหลักฐานชัดเจนมาให้ดูไม่มีเรื่องไหนที่ผมพูดแล้วผมไม่มีหลักฐานถ้าผมไม่มีหลักฐานผมไม่พูดด้วยนี่คือหลักการที่ทำไไมคนถึงพวกคุณเองกระแสะผมว่าทำไมไม่พูดถึงธรรมนัตบ้างวันนี้ผมพูดแล้วไงคุณมีอะไรเขาหรือเปล่า่ะถ้าคุณมีคุณงัดหลักฐานมาสิ คุณไปเช็คดีเคุณไปเช็คปปงคุณไปเช็คหมายจับทุกอย่างข้อหาต่างๆเขาโดนอะไรบ้างการที่เขาได้รับเลือกขึ้นมาเป็นรัฐนตรีนั้นก็แสดงว่ามีการตรวจสอบอย่างดีแล้วถ้าคุณจะตำหนิคุณไปตำหนิกระบวนการตรวจสอบสิแล้วผมจะเอาหลักฐานอย่างให้คุณดูคุณเล่นงานธรรมนัสเพราะว่าอยู่กับเบนสมมธคุณเอารูปคนดูนะฮะ เบนเซมิดปรากฏภาพร่วมบุคคลระดับวีวีหลายวงการใครบ้างละ่ะรังสิมันโรมอนุทินชาญวิรากุลไงนี่ไงนายยกรัฐมนตรีคุณน่ะที่คุณคุณไปด่าเขาเสียมูเสียมาพลตำรวจพลเอกอภิรัตคงสมพงษ์บิ๊กแดงอดีตผู้จัดการหานบกพลตำรวจเอกวิศณุประสาททองโอสดแม้กระทั่งนายชัดชัยพรหมเลือดอดีตปหลัดกระทรวงมหาไทยเอ้า เขาไปปรากฏด้วยทําไมคุณไม่เล่นงานพวกนี้ล่ะคุณเล่นงานพวกนี้ก็เพราะว่าเขานั่งกินข้าวอยู่กับธรรมนัตพรมเผ่าและทักษิณชินวัตรถ้าคุณจากการปรากฏภาพนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่ด้วยกันแล้วคุณเล่นงานชื่อคนต่างๆผมอธิบายดูแลเอารูปต่างๆให้ดูแชร์ดูไปดูด้วยนะว่าใครเป็นใครคุณต้องไปเล่นงานให้หมดสิ อย่าใช้นิยายนิสันดานสถุนสถุนแบบนี้มาให้หลายคนแล้วคุณก็ประสานเสียงกันดีกับไอซ์รัชนกรังสีมันโรมต่อด้วยวิโรจสนุกสนาเนเลยนะพวกมึงไงฮะมีกระบาลคิดบ้างไหมถ้ามีปัญหาอะไรเขาก็ไปไปหาเขาตรงๆเลยผมเชื่อว่าเขานักเลงพอที่จะเผชิญหน้าคุณแต่ไม่ใช่ลากเขามาที่การบริการ เพื่อมาฉีกหน้าเขาแล้วก็ให้แสงกับตัวเองผมเชื่อว่าเขาไม่โง่ที่จะตกหลุมพรางของคุณนะท่านผู้ชมครับในห้องประชุมคณะกรรมการบริการของสภาผู้แทนราษฎรถูกตั้งขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่สำหรับแก้ไขปัญหาของประเทศเสนอแนวทางให้ประชาชนได้รับประโยชน์มันไม่ใช่เวทีการเมืองของพรรคใดพรรคหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งพรรคประชาชน นายรังสิมันโรมเสนอตัวเข้าไปใช้เสียงตัวเองเพื่อเอาตัวเองปรกนการกรรมธิการเพื่ออะไรท่านผู้ชมเพื่อเหตุการณ์นี้เท่านั้นเองท่านผู้ชมเข้าใจหรือยัง <c oughs> เพื่อเหตุการณ์นี้การใช้พื้นที่ดังกล่าวไปใช้เพื่อขับเคลื่อนวาระทางการเมืองพักตัวเองเป็นการเบี่ยงเบนจากเจตนารมณ์ของสภากระทบภาพลักษณ์สภาชอบนักเรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยรังสิมันโรม คุณต้องรู้ว่าการรักษามาตรฐานของสภา,าและการบริการคือหัวใจสําคัญของประชาธิปไตยอย่างแท้จริงถ้าผู้ตรวจสอบละเลยหลักความเป็นกลางใช้กฎหมายและอํานาจในมือเพื่อกําหนดทิศทางทางการเมืองเสียเองก็เท่ากับเปิดทางให้ประเด็จการในคราบประชาธิปไตยขึ้นโดยไม่รู้ตัวซึ่งคุณกําลังปเ,เป็นปรด็จการในคราบประชาธิปไตย ประชาธิปไตยที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ใครเสียงดังกว่ากันหรือความกล้าในการกล่าวหาไม่ใช่แต่ถ้าคุณจะทำทั้งทีคุณทำด้วยความยุติธรรมและไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังนะท่านผู้ชมครับ